มาต่อกันอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเมื่อสักครู่เราได้เห็นรูปไปแล้วนะครับ ก็คือ พระราชพาหนะ หรือรถยนต์พระที่นั่งครับ เรื่องนี้เล่าไว้โดยโอราริกจารุวัฒน์ครับใน Facebook นะฮะ บอกว่าปลายปี 2541 มีเจ้าหน้าที่จากกองพระราชพาหนะของพระราชวัง แต่งกายด้วยชุดธรรมดาเข้ามาคุยที่อู่ของผม ว่าจะทำสีรถยนต์พระที่นั่ง ความรู้สึกตอนนั้น นึกว่าโดนอำเล่นก็ได้แต่หัวเราะและปฏิเสธไป และคิดว่าไม่มีทางเป็นไปได้แน่ๆที่รถของเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินจะมาทำสีที่อู่เล็กๆของเราแบบนี้ แต่วันรุ่งขึ้นมีเจ้าหน้าที่ราชสำนัก สำนักพระราชวังมาอีกครั้ง คราวนี้แต่งชุดเต็มยศพร้อมทั้งจดหมายจากสำนักพระราชวังบอกพรุ่งนี้ให้ผมแต่งกายสุภาพไปเข้าเฝ้าที่วังสวนจิตรลดาเพื่อพบท่านรองราชเลขาธิการ ท่านรองถามว่าจะให้ดูแลทำสีรถยนต์พระที่นั่งทั้งหมดจะทำได้ไหม ผมก็ตอบรับคำว่าได้ในทันที ทั้งที่ไม่นึกไม่ฝันว่าจะได้ถวายงานพระองค์ท่านเลยครับ ต่อมาช่วงปลายเดือนกันยายนมีขบวนนำรถยนต์โรลส์รอยซ์ทะเบียนรยล972เข้ามาที่อู่ คนที่อยู่ในซอยแตกตื่นกันมาก ทุกคนอยากเห็นของจริงกันทั้งนั้น เพราะรถยนต์พระที่นั่งคันนี้ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงใช้ในพระราชพิธีสวนสนามวันที่ 5 ธันวาคมของทุกปี ใครๆก็อยากมาเห็นให้เป็นสิริมงคลกับชีวิต สำหรับผมวินาทีแรกที่เห็นรถพระที่นั่ง เข่าอ่อนเลยครับ วันแรกที่เห็นรถพระที่นั่ง ผมนั่งมองรถตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึงตี 3 ทำอะไรไม่ถูกเลย ฝากให้สารถีถามพระองค์ท่านว่าโปรดสีรถยนต์ยี่ห้อไหน พระองค์ท่านมีรับสั่งกลับว่าให้ใช้สีอะไรก็ได้ที่นายช่างใช้ ผมจึงทดสอบสีด้วยสายตากับพื้นสีเดิม คือสีไข่ไก่ ขั้นตอนการทำสีรถทุกครั้ง ผมจะกราบที่ตรงวางเบื้องพระบาท ก่อนที่จะขึ้นรถยนต์ทุกครั้ง และมีคำสั่งห้ามช่างในอู่ที่มีมากกว่า 40 คนมายุ่งเด็ดขาด ยกเว้นลูกน้องคนสนิทที่คอยช่วยเหลือผมคนเดียว ส่วนชิ้นส่วนต่างๆที่ถอดออกจากตัวรถ เช่นครุฑทองคำขาวที่หน้ารถ เมื่อผมถอดออกแล้วก็จะนำไปไว้ที่หิ้งพระในห้องนอนของผมเพื่อความเป็นสิริมงคล ความรู้สึกตอนนั้นกดดันมากครับ เป็นงานสูงสุดในชีวิต รถรยล972 คันนี้อายุมากกว่า 30 ปี ไม่เคยซ่อมสี แถมเป็นรูพรุนหมดทั้งคันเลย ก็ต้องติดกล้องวงจรปิด ส่งภาพไปให้ทางสำนักพระราชวังดู และระหว่างทำสี ผมก็จะนอนเฝ้ารถยนต์พระที่นั่งทุกคืนเลย เพราะความปลอดภัยของพระองค์ท่านเป็นเรื่องสำคัญที่สุด รถพระที่นั่งแต่ละคันที่เข้ามาซ่อมโดยเฉพาะรถที่ไปส่งงานต่างจังหวัดนั้น แต่ละคันมีรอยบุบใต้ท้องรถ มีรอยครูดขูดขีดเกือบจะรอบคัน รถของเราเป็นรอยขีดนิดเดียวก็เอาเข้าซ่อมแล้ว แต่รถของพระองค์ท่านต้องรอให้หมดพระราชกรณียกิจก่อนจึงจะเอาเข้าซ่อม ผมถามสารถีว่าทำไมไม่รีบเอารถมาซ่อม ก็ได้รับคำตอบว่าต้องรอให้ เสร็จพระราชกรณียกิจก่อน ตัวผมเองนั้นทำรถไปน้ำตาร่วงไปเพราะเห็นรถพระองค์ท่านลำบากมากเหลือเกินครับ ลำบากอย่างไรหรือครับ คิดดูก็แล้วกันว่าขนาดรถยังเป็นอย่างนี้ แล้วพระองค์ท่านที่ประทับอยู่ในรถจะเป็นอย่างไร ทั้งการสั่นสะเทือนการโยกของรถ กว่าจะเสด็จไปทรงงานทั่วประเทศทั้งเข้าป่าลุยน้ำแฉะขังมีกลิ่นเหม็นด้วย แสดงว่าพระองค์ท่านทรงนำรถไปส่งพระราชกรณียกิจในที่ที่มีน้ำท่วมแถมยังซึมเข้าไปในรถพระที่นั่งด้วย แสดงว่าน้ำต้องเปียกพระบาทมาตลอดทาง เห็นสารถีขับรถบอกว่าพระองค์ต้องทนเหม็นอับและเปียกชื้นแฉะอยู่นาน ผมได้ยินแล้วน้ำตาร่วงเลย พระองค์ทรงใช้รถอย่างสมบุกสมบันที่สุด ถ้าไม่เยินจริงๆก็จะยังไม่ส่งลงมาทำสีครับ และภายในรถยนต์พระที่นั่งนั้นก็แทบไม่มีเครื่องอำนวยความสะดวกใดๆเลย ที่ผมเห็นมีเพียงถังขยะเล็กๆกับโต๊ะส่งงานเท่านั้น ทำให้ผมได้รู้ว่าระหว่างที่เดินทางพระองค์ท่านก็ทรงงานอยู่ในรถตลอด พระองค์ทรงเตรียมทุกอย่างไว้ก่อนที่จะเสด็จไปถึงพร้อมหมดทุกอย่างแล้ว ส่วนเรื่องการคิดค่าซ่อมรถนั้นวันแรกที่ได้รับรถรยล972มา ผมให้ลูกน้องไปรับแม่มาดูที่อู่เพราะอยากให้ได้มาเห็นเป็นของจริงเป็นบุญตาในชีวิต พอแม่มาเห็นก็รู้ทันทีว่าเป็นรถของในหลวงรัชกาลที่ 9 เพราะเคยเห็นในโทรทัศน์ แม่ถามเป็นภาษาจีนแต้จิ๋วว่า กายอวงแก่เชียเนาะใช่รถในหลวงใช่ไหมพอรู้ว่าใช่แน่แม่ก็ขอว่าขอได้ไหม อย่าคิดเงินพระองค์ท่านเลย ผมถามว่าทำไมล่ะแม่ เพราะตอนนี้เป็นหนี้จากการซื้อที่ดินมาทำอู่ซื้อเครื่องมือมากกว่า10 ล้าน แล้วเราเพิ่งกู้เงินทำอู่มา30 ล้าน มีลูกน้องอีกเกือบ60 คนที่ต้องดูแล นอกจากจะยังไม่คืนทุนแล้วเรายังเป็นหนี้อยู่อีกต่างหากนะแม่ แม่บอกว่าตอนที่แม่เดินทางหนีความอดอยากจากเมืองจีน โดยเรือสำเภานั้น แม่มีเพียงหมั่นโถก้อนเดียว กัดกินทีละนิดทีละนิด ประทังชีวิตกันตายมาในเรือ พอมาถึงเมืองไทย ได้มาพึ่งพระบรมโพธิสมภาร มีอาหารการกินอุดมสมบูรณ์ มีข้าวปลาอาหารเหลือเฟือ กินเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักหมด มีอาชีพทำจนเลี้ยงลูกทั้งหมด6คนให้โตได้ ก็ด้วยบารมีของพระองค์ท่านแท้ๆ เพราะฉะนั้นเพื่อตอบแทนความดีความเมตตาของพระองค์ท่าน ห้ามลูกคิดเงินค่าซ่อมกับพระองค์ท่านเด็ดขาด ได้ฟังอย่างนั้นผมก็รับคำแม่ทันที เพราะใจจริงผมคิดจะถวายงานแบบฟรีๆแด่พระองค์ท่านอยู่แล้ว ตัวของผมเองถึงจะมีเชื้อชาติจีน แต่ผมก็มีสัญชาติไทย ผมเกิดในเมืองไทยครับ ผมถือว่าผมเป็นคนไทยเต็มร้อย เป็นข้ารองบาทของพระองค์ท่านคนหนึ่งครับ พอผมทำสีรถยนต์พระที่นั่งได้ราว7คัน มีผู้ใหญ่ทำจดหมายขึ้นกราบบังคมทูลพระองค์ว่า นายช่าง ทูลเกล้าถวายค่าซ่อมรถทั้ง7คัน ก็มีรับสั่งลงมาว่าขอบใจ แต่ตอนหลังสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีรับสั่งให้สารถีมาบอกว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไม่โปรดที่นายช่างทำแบบนี้ อยากให้นายช่างรู้จักประมาณตนว่าอะไรควรถวายอะไรไม่ควรถวาย ความหมายก็คือถ้าถวายแล้วเดือดร้อน ถวายแล้วเกินตัวก็ไม่ควรถวาย ท่านคงรู้ว่าผมมีหนี้สินมาก ท่านก็เลยทรงเมตตาเตือนสติ ผมจึงยึดถือว่าเป็นพรที่นำคำว่าประมาณตนมาใช้จนทุกวันนี้ หลังจากนั้นทางวังก็แจ้งมาว่าให้ไปรับเช็คค่าซ่อมรถจำนวน 580,000 บาทได้ ผมก็คิดว่าจะทำอย่างไรดี พอดีใกล้วันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 5 ธันวาคม จึงถวายเงินยอดนั้นแก่พระองค์ท่าน เพื่อทรงใช้สอยตามพระราชอัธยาศัย ซึ่งพระองค์ท่านทำหนังสือขอบใจมาถึงผม และจากนั้นเมื่อมีรถพระที่นั่งมาซ่อมอีก ผมก็คิดแต่ค่าอะไหล่กับค่าของ ส่วนค่าแรงนั้น ผมถวายค่าแรง ไม่เคยคิดค่าแรงเลยครับ นี่เป็นเรื่องเล่าของคุณอนันต์ร่มรื่นวานิชกิจ บันทึกไว้เป็นเกียรติประวัติในชีวิตของเขา คนที่นั่งอยู่หน้ารถรยล972นั่นแหละครับ คุณอนันต์ร่มรื่นวานิชกิจ ขอบคุณที่ถ่ายทอดเรื่องราวดีๆให้พวกเราได้ทราบนะครับ